กระแสยังแรงไม่ตกเลยนะคะสำหรับ Ranger XLS 4 ประตูนั่นเองค่ะ เพราะว่าเนื่องจากรูปลักษณ์จะสวยแล้วนะ ราคายังโดนใจค่ะ เพียง 799,000 บาทค่ะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ และที่สำคัญค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ ของเราค่ะจะใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบค่ะ อยู่ที่ 170 แรงม้าและ 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ การตกแต่งคันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าสวยและดูเฉี่ยวมากทีเดียวค่ะ แต่สำหรับราคาที่นุกบอกไปนะ คือราคาตัวรถ 799,000 บาท ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้ลูกค้าเลือกตกแต่งอะไรกันบ้างเช่นค่ะสำหรับด้านหน้าก่อนเลยค่ะ มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้าค่ะ ใช้เป็นงานของวิกเตอร์เข้ามานั่นเองค่ะ อันนี้จะมีลูกเล่นที่กระจังด้วยนะคะ นั่นก็คือทำเป็นแถบสี 3 แถบแบบนี้เข้ามาค่ะ พร้อมทั้งติดในส่วนของตัวโลโก้ค่ะ ที่เป็นม้าสีเงินกันนั่นเองค่ะ เท่านั้นไม่พอค่ะ ด้านบนยังมีการตกแต่งไฟจิ๋วที่เป็นแสงสีขาวแบบนี้ 3 จุดเข้ามาให้ค่ะ ตัวของซี่กระจังก็จะทำเป็นสีดำเงากันนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะ จะตกแต่งมาด้วยตัวไฟค่ะ ที่เป็น LED นะคะ แสงสีฟ้าหรือสีขาวก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวไฟที่ใช้ค่ะ ใช้เป็นไฟหน้า multi reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C clamp ค่ะ หรือว่าไฟกลางวันตัว C กันนั่นเอง อันนี้มีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มาให้แล้วจากโรงงาน พร้อมทั้งค่ะยังมีในเรื่องของการติดเสริมค่ะ ตัวครอบไฟหน้าค่ะ เพื่อเป็นตัวกันกระแทกและทำให้รถดูมีมิติที่มากขึ้นค่ะ ตัวชุดชายด้านล่างที่เราใช้งานค่ะ เรามีการติดค่ะชุดสเกิร์ตงานของวิกเตอร์นั่นเองค่ะ คันนี้ด้วยตัวรถเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ ลูกค้าก็เลยเลือกงานสเกิร์ตที่เป็นสีดำเงาแบบนี้ทั้งแถบกันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชายหรือตัวด้านหน้าใช้ดำเงาทั้งหมดเลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกค่ะที่มาจากโรงงานให้แล้วค่ะ ตัดหมอกที่ใช้จะใช้เป็นแสงสีเหลืองแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ไฟตัดหมอกชุดนี้เนี่ยเวลาที่เรามีการใช้งานหักเลี้ยวพวงมาลัยนะคะ ไฟค่ะจะมีการติดตามวงเลี้ยวที่เราเลี้ยวกันนั่นเองค่ะ ก็จะเพิ่มในเรื่องของวิสัยทัศน์ในการมองเห็นที่มากขึ้นเวลาใช้งานยามค่ำคืนค่ะ แต่ถ้าเกิดรถที่สวนกับเรามานะคะ ก็จะเห็นนั่นเองค่ะว่าเรามีการจะเลี้ยว ฉะนั้นเพิ่มเรื่องความปลอดภัยได้อย่างดีมากทีเดียวค่ะ คิ้วล้อที่ใช้ค่ะ ใช้เป็นคิ้วล้องานวิกเตอร์ค่ะ สีดำเงาทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะในเรื่องของการตกแต่งค่ะ ใช้เป็นขอบยางแบบนี้เข้ามาให้นะคะ ก็ดูสวยงามเป็นอีกแบบค่ะ แม็กและยางก็มีการเปลี่ยนด้วยค่ะ แม็กและยางมีการเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ปกติของ XLS ค่ะ เราใช้แม็กไซส์ขนาด 17 นิ้วนะคะ แต่ว่าคันนี้ค่ะเปลี่ยนมาเป็นขอบ 20 นั่นเองค่ะ ลายก้านที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นสีดำค่ะ เป็นก้านตัว Y แบบนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จับคู่มากับยาง AT ค่ะ หรือว่าตัวยาง all terrain นั่นเองค่ะ เวลาวิ่งหรือใช้งานค่ะ ต้องบอกว่าด้วยตัวชุดยางชุดนี้นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระค่ะ เพราะว่าตัวหน้ายางจะถูกแบ่งเป็น 50-50 นั่นเองค่ะ ดอกร่องของเขาค่อนข้างสวยทีเดียวนะ ขยับมาดูกันต่อค่ะ รุ่น XLS ค่ะ ด้วยตัวหูครอบกระจกนะคะ กับมือจับเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ แต่ว่ากระจกค่ะเป็นปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย ทางด้านบนค่ะมีการติดเสริมค่ะในเรื่องของตัวขา rack หลังคาค่ะ คันนี้เลือกใช้เป็นสีดำเงาทั้งชิ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ มีความสวยงามและลงตัวทีเดียวนะ แต่ว่า rack หลังคาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้สำหรับเรื่องความสวยงามเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถยึดรัดนะคะ หรือว่ามัดของกันได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าการติดตั้งของงานชุดนี้เราจะใช้การติดตั้งโดยการที่วาง 3M แล้วก็เก็บงานค่ะด้วยซิลิโคนนั่นเองค่ะกันเรื่องของน้ำเข้าค่ะฉะนั้นไม่ได้เจาะตัวของหลังคานะสนิมก็ไม่เกิดเช่นเดียวกันค่ะ เบ้ากันรอยมือจับค่ะที่ใช้เป็นสีดำเงาเข้ามาให้ทั้งหมดเลยเป็นไงคะคันนี้ตกแต่งได้สวยทีเดียวนะและรถที่เป็นปี 2025 แล้วเนี่ยตัวเสา B เนี่ยเราจะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถเข้ามาให้ทั้งหมดค่ะมีการตกแต่งกันศาสตร์แล้วก็ฟิล์มที่เลือกใช้เนี่ยใช้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะเลือกเปอร์เซ็นต์ความหนาเข้มของตัวฟิล์มได้เท่านั้นไม่พอค่ะยังมีลูกเล่นทางด้านข้างค่ะเป็นตัวตัดลายสติกเกอร์ค่ะซึ่งงานสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกและออกแบบได้นะคะของเราค่ะมีทีมช่างนะคะในเรื่องของการทำสติกเกอร์ที่ไว้วางใจได้ทีเดียวค่ะด้านบนค่ะมีการติดค่ะตัว roll bar ที่เราใช้ค่ะคันนี้ใช้เป็นงานของ Outlander ค่ะเป็นตัวทรง Hunter เข้ามาให้นะคะลักษณะของ roll bar ชุดนี้นะคะจะเป็นลักษณะของทรงด้ามปลายปืนแบบนี้ค่ะให้ความดุดันเป็นพิเศษนะและที่สำคัญค่ะเขายังมาพร้อมกับไฟถอยที่เป็น LED แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ทางด้านบนกันนั่นเองค่ะอันนี้คือมากับชุด roll bar เท่านั้นนะคะแต่ว่าไฟเบรกจริงของ Ford เนี่ยเราจะอยู่ที่ด้านท้ายกระบะกันค่ะอันนี้เวลาเบรกก็เห็นสว่างชัดเจนทางด้านบนและด้านล่างค่ะ กล้องมองหลังมีมาให้เรียบร้อยค่ะอยู่ด้านล่างของตัวโลโก้กันนั่นเองค่ะรุ่น XLS มีกันชนท้ายมาเรียบร้อยค่ะแต่คันนี้เรามีการเปลี่ยนกันชนท้ายเอาของเดิมออกและใส่เป็นกันชนท้ายงานเหล็กเข้ามาอันนี้คือเป็นงาน Outlander ทรงกาดกันนะคะลักษณะที่เหยียบค่อนข้างใหญ่ค่ะเป็นงานเหล็กชิ้นใหญ่เข้ามาเลยค่ะพร้อมทั้งยังมีห่วงแดงทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเข้ามาให้ค่ะแล้วก็ยังติดไฟถอยค่ะที่เป็น LED แสงสีขาวแบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ ในเรื่องของตัวไฟท้ายค่ะไม่เปลี่ยนไม่ได้เลยเพราะว่าทำมาทั้งคันแล้วคันนี้มีการเปลี่ยนไฟท้ายเป็นแบบ Full LED เข้ามาค่ะพอเวลาที่เรามีการใช้งานเนี่ยก็จะติดทั้งหมดตามนี้เลยค่ะแล้วเราก็ติดในเรื่องของตัวครอบไฟท้ายเข้ามาให้นะคะที่เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะเป็นยังไงคะการตกแต่งของคันนี้ต้องบอกว่าสวยและดุทีเดียวนะคะมีสติกเกอร์คาดมาถึงด้านท้ายแบบนี้เลยค่ะอันนี้คือเลือกงานการใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะส่วนทางด้านในค่ะของเขาก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลค่ะที่ฉีดขึ้นรูปแบบนี้เข้ามาให้นะคะเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะแถมยังสามารถดึงเข้าหาตัวหรือดันกลับได้ด้วยนะคะนอกจากจะสูงต่ำค่ะทำได้ทั้งหมดเลยจอหลังพวงมาลัยค่ะใช้เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด8นิ้วเข้ามานะคะอันนี้ก็จะบอกในเรื่องของการใช้น้ำมันต่างๆหรือว่าแม้แต่การเตือนจะแจ้งทางด้านนี้ค่ะส่วนจอกลางของเราค่ะเราใช้เป็นหน้าจอสัมผัสหรือทัชสกรีนขนาดเนี่ยจะมาอยู่ที่10นิ้วนะคะเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ใช้ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยไว้นะคะก็จะมีการโชว์แบบนี้เลยค่ะที่หน้าจอค่ะโดยปกติเนี่ยจะมีเป็นแถบขึ้นใกล้ๆเห็นไหมคะมีแดงเหลืองเขียวถ้าเกิดใกล้ก็จะเริ่มมาเป็นเหลืองเป็นแดงเข้ามาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าความพิเศษนะคะคือเวลาที่เรามีการหักเลี้ยววงล้อค่ะเส้นปะจะมีการเลี้ยวตามวงล้อด้วยนั่นเองทำให้เรารู้เลยว่าเราจอดเบี้ยวหรือจอดตรงกันนะคะ มาดูในเรื่องของการอำนวยความสะดวกค่ะสำหรับที่ชาร์จแบตกันบ้างค่ะจะอยู่ทางด้านล่างลงมานะคะไม่ว่าจะเป็น USB หรือ Type C ค่ะอันนี้รองรับทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็เกียร์ที่ใช้ค่ะใช้เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดคันเกียร์สูงแบบนี้นะคะเวลาที่เปลี่ยนเกียร์หรือเข้าเกียร์ก็กดเพียงด้านหน้าเท่านั้นเองค่ะเล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้ด้วยและที่สำคัญปรับเปลี่ยนเป็นโหมด manual นะคะทำให้ขับขี่สนุกขึ้นค่ะ ตัวเบาะที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นเบาะหนังเข้ามาให้ค่ะ อันนี้จะเป็นหนังสีดำพร้อมตัดตะเข็บด้ายที่เป็นสีดำแล้วนะคะ พื้นที่ห้องโดยสารต้องบอกว่ากว้างขวางทีเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถที่เป็น 4 ประตูนะ ใครที่ต้องการรถครอบครัวนะคะ ในรุ่นของ 4 ประตูนุกต้องบอกเลยค่ะว่า XLS เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆค่ะ เพราะนอกจากราคาจะดีแล้วนะคะ เพียง 799,000 บาทค่ะ ความปลอดภัยก็ยังมาครบด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยที่มีให้ถึง 6 ใบค่ะ พร้อมระบบเบรก ABS เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังมีระบบเสริมแรงเบรกและกระจายแรงเบรกเข้ามาให้ด้วยค่ะ และมีระบบ ESP หรือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมาอย่างครบครันเลย ถ้าใครสนใจนะคะรถรุ่นนี้ค่ะ สามารถจับจองก่อนที่แคมเปญโปรโมชั่นจะหมดได้นะคะ ที่เบอร์นุกเลยค่ะ 063-653-114 หรือติดต่อ ID Line เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ID Line ไว้ให้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถให้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100%นะคะเพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะกับ XLS คันสีดำแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ